ครับ บ้านผมออกมาไกลหน่อย
เอาเรื่องนั้นทุก
อ่ะพี่พี่เข้มกับการมาทำงานครั้งนี้
ครับ
เป็นสิ่งใหม่ของเราหมดทุกอย่างเลยปะ
ทุกอย่างเลยครับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆผู้กำกับใหม่แล้วก็ผู้กำกับก็ฝากให้บอกว่าที่
ผู้กำกับก็ใหม่ เออ
ฝากเลย
ร่วมงานเพราะว่าเขาหล่อครับ
ฮะ
เรามีเถียงไหมหรือว่าเรามีความคิดเห็นเสนอแย้งไปไหมกับคำตอบ
ไม่ไม่กล้าเถียงครับเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
กลัวว่า
กลัวโดนตัด
ช่วงที่ <laughs> ครับช่วงที่ถ่ายจะอาจจะ
กลัวโดนตัดออก
อ๋อ
อาจจะหนักหน่อย
กลัวบทไม่ถึง
ครับ
อืมเราต้องไปศึกษาดู
บอกฝากบอกด้วยนะว่าที่ร่วมงานเพราะว่า ผมหล่อ
โอ้โห
เออเราต้องไปศึกษาดูงาน
จะพูดว่ากูหล่อใช่ไหม
ใช่กูหล่อเขาบอกว่ากูหล่อ
พี่เข้มเราต้องไปศึกษาดูงานของเขาเก่า
จริงๆเข้มติดตามพี่ออฟอยู่แล้วในเรื่องของเพลง เมื่อแบบแกออกอัลบั้มเข้มก็น่าจะยังไม่เกิดได้แต่พอก็พอได้ทันได้ฟัง
อืม
แล้วก็ผลงานต่างๆที่พี่พี่ออฟได้กำกับ เกือบจะทุกเรื่องแหละครับได้ได้ดูได้ติดตาม
อืม
จริงๆชอบสไตล์การสไตล์การกำกับของพี่ออฟอยู่แล้ว
อืมแล้วบทบาทเรายากไหมถ้าเท่าเท่าที่ประเมินจากสถานการณ์
ครับ ก็ ก็มีความยากแล้วก็มีความเข้าใจอยู่อยู่อยู่ในตัวละครอยู่แล้วครับ แต่ก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
อืมแล้วพอมันเป็นทีมใหม่หมดมันเก่งหรือมันมีอะไรเพราะเขาเป็น อาแกงช่องสาม
เกรงครับเกรงเลยเรามาเราหลุดมาหนึ่งคนแต่ก็โชคดีที่
เออ
ใช้คำว่าจุ่มมาเหรอ
<laughs> หลุดมาหนึ่งคนแต่โชคดีที่มีพี่บิ๊ก ที่ได้ร่วมงานกัน
อ่า
แล้วก็มีพี่พี่เต้ยก็ได้เจอกันตามงานต่างๆก็แล้วก็พี่ออฟก็ได้เดินเข้ามาพูดคุยแล้วก็ละลายพฤติกรรมก็รู้สึกว่าความเกรงความตื่นเต้นก็
อืม
ลดน้อยลง
เออ
จริงๆเราเก่งใครมากที่สุดในบรรดาแก๊ง
ทุกคนเลยครับเพราะว่าหลายๆคนเข้มยังไม่เคยได้ได้เจอยังไม่เคยได้สัมผัสเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวางตัวแบบไหนจะทำยังไงสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่พี่ๆเป็นจะ
อืม
จูนกันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้มาเจอกันวันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีมากๆครับ
อืม อืมอย่าง
พี่ๆน่ารัก
อย่างการทำงานกับพี่ออฟเขาจะเป็นคนละเอียด
ครับ
เป็นคนลงพื้นที่เป็นคนแบบจริงจังเราพร้อมจริงจังหรือว่าพร้อมแบบ
อืม พร้อมครับเข้มชอบงานละเอียดอยู่แล้วพอพอพอมีความละเอียดมันก็เป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าผลงานต้องออกมาดีแน่ๆเราก็จะได้ไม่ต้องห่วงในเรื่องเรื่องแนวแนวนี้เราก็ยิ่งละเอียดอะผมยิ่งทำงานง่าย
อืม
ภาพมันยิ่งออกมาออกมาดีทุกๆรูปแบบทั้งในเรื่องของการแสดงในเรื่องของทางภาพในเรื่องของ ตัวโครงสร้างหนังต่างๆ
อืมพอเรารู้ว่าต้องเล่นเรื่องนี้เรามีการไปสื่อสารกับเทพไหมหรือว่า
ไม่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 
เตรียมพร้อมแจ้งท่านทราบ
อ๋อ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับพอพอได้รับมาก็ มันก็ถือว่าถือว่าเป็นผลงานที่เราอยากอยากจะทำซึ่งจริงๆเราก็มีความเชื่อในเรื่องแนวแนวนี้อยู่แล้วแล้วก็ติดตามอยู่แล้วในเรื่องของพญาครุฑเองพญานาคเองก็ตามนะครับเข้มก็มีหลวงพ่อวราที่เล่าตำนานให้ฟังอยู่แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงเป็นยังไงเรื่องเป็นแบบนี้นะลูกเพราะว่าทุกๆปีเข้มก็จะทุกวันเกิดเข้มจะมานอนที่นี่ครับ
เป็นลูกศิษย์ของช่องอยู่แล้ว
ใช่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 
เอออ่ะเข้มการมาร่วมงานครั้งเนี้ยภาพภาพเข้มมันก็ช่องเจ็ดจ๋าเนาะ
ครับ
กับแล้วพอมาเจอพี่ออฟมันก็เป็นภาพที่แปลกใหม่สำหรับ
ครับ
หลายๆคน
ครับ
เขากังวลเรื่อง ยังอยู่ไหมเราสัญญาเราใดๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ ยังมีอยู่ถึงปลายปีครับแล้วก็รอรอผู้ใหญ่เรียกเข้าไปพูดคุยแหละครับในเรื่องสัญญาว่าจะเป็นแบบไหนจริงๆการรับละครเขาเอ้ยการรับเอ่อภาพยนตร์ไม่ไม่ไม่ได้ติดในเรื่องของของสัญญาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามาในเรื่องของภาพยนตร์ถ้าเรื่องไหนเราสนใจอยากจะเล่นเขา
เออ
ทางช่องก็ปล่อยให้เล่น
ซึ่งเราก็คุยกับช่องชัดเจนว่านี่คือการร่วมงานเป็นภาพยนตร์กับพี่ออฟ
ชัดเจนครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่กลางปีมาจนถึงวันนี้เรากับมุกก็คือสัญญาจะหมดพร้อมกันปลายปี
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันก็รอให้มันแน่ชัดในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันอีกที
แนวโน้มเป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าเพราะว่าก็ต้องรอเข้าไปคุยกับกับผู้ใหญ่แหละครับว่าจะเป็นแบบไหนแนวทางที่เข้มถ้าเกิดว่าอยู่ต่อจะมีอะไรในการทำต่อในอนาคตอะไรเงี้ยครับมันมันต้องคิดเยอะมากๆแล้วก็การคุยมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากๆเพราะว่า ต้องบอกว่าเข้มก็เติบโตเข้มถือว่าเป็นผลผลิตของช่องเจ็ดอยู่แล้วเข้มเข้มโตมากับกับที่นี่อยู่แล้วมันมันก็เลยต้อง ต้องพูดคุยกันอย่างละเอียดละอ่อนหน่อย
แล้ววันนี้เราแสดงมาสักพักหนึ่ง passion การเป็นนักแสดงมันเปลี่ยนไปไหม
อะไรนะ
จากเมื่อก่อนเข้ามาก็เป็นนักแสดงแต่พอนะวันนี้มันมีประสบการณ์มันเปลี่ยนไปไหมกับเป้าหมายของเรา
ความเข้าใจครับถ้าเกิดในเรื่องของของการทำงานก็เข้าใจในเรื่องของการแสดงมากขึ้นการทำงานมากขึ้นการได้เจอผู้คนการวางตัวมากขึ้นครับผมแล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายในอนาคตเราก็เราก็เริ่มเริ่มวางไว้เรื่อยๆว่าเราอยากทำอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้มันมันการแข่งขันมันเยอะ การแข่งขันมันเยอะน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาก็พร้อมที่จะใช้งาน เข้มก็คงได้ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้วางแผนในอนาคตว่าเราอยากจะทำอะไรต่อจริงๆก็อยากจะทำเบื้องหลังเพิ่มเติม
อืมจริงๆเข้มมองคำว่านักแสดงอิสระยังไงบ้าง
แต่ก็คงไว้เนี่ย
สำหรับเรา
นักแสดงอิสระเข้มเข้มว่าถ้าเกิดว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายังยังไม่ เอ่อเขาเรียกว่าเติบโตพอที่จะออกไปโลดแล่นมันมันก็น่าเป็นห่วง เช่นเดียวกันอิสระเขาผมว่ามันมันก็ดีอีกแบบหนึ่งมันดีดีและไม่ดีมันเป็นดาบสองคมอยู่แล้ว
แล้วในกรณีเข้มคิดว่าตัวเองแข็งแรงพอไหม
ก็พอทำงานได้ผู้ใหญ่เมตตาครับ
ถ่อมตัวเชียร์
ครับผู้ใหญ่เมตตา ไปไปในแนวนั้นมากกว่า
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสมมติ
ครับ
การการไม่ต่อสัญญามันต้องเป็นเรากับมุกไหมเพราะด้วยความที่เราเป็นคู่
ไม่เกี่ยวเลยครับมันมันอยู่ที่ว่า
จิ้นกัน
แต่ละคนตัดสินใจแบบไหนเข้มกับมุกไม่ได้ตัดสินเอ่อไม่ได้ตัดสินใจร่วมกันว่าว่าจะว่าจะเป็นแบบไหนมันแล้วแต่ถ้าเกิดมุกจะอยู่ต่อหรือหรือจะจะเอ่อหยุดสัญญามันมันมันแล้วแต่เขาเลยครับไม่ได้
แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคู่
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วเมื่อกี้บอกจะทำเบื้องหลังเราอยากทำอะไร
เข้มอยากทำภาพยนตร์
อืม
จริงๆชื่นชอบชอบดูภาพยนตร์ชอบดูนี่แหละครับเดี๋ยวจะเรียนรู้จากพี่ออฟเพิ่มเติมว่าการทำงานเป็นยังไง
ก็คือมาขอความรู้จากเขา
ครับผมก็ถือว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยแต่
แล้วรับเงิน
ก็คือเป็นนักศึกษาเอ้ยเป็นฝึกงานด้วย
ขอฝึกครับเดี๋ยวคงขอฝึกถ้าถ้าได้พูดคุยกันมากขึ้นก็คงได้
เออ
ได้ได้ได้ขอดูวิธีการทำงาน
มา มาขอวิชาเขานี่ค่าตัวจะรับไหม
รับเหมือนเดิมครับ
แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเลย
รับเหมือนเดิมครับครับ
ไม่ได้เหมือนพี่นกที่
ฮะ
มาฟรี
ครับผมยังไม่อยู่ตัวฮะตอนนี้
เออ
ยังต้องมีอะไรที่จำเป็นที่ต้องใช้ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เออ
เอาถามข่าวพี่น้องบ้าง
ครับผม
ทางบ้านทางอีสาน
ครับผม
เรากำลังน้ำท่วมเนาะ
เริ่มติดตามข่าวเรื่อยๆแล้วก็มีลงพื้นที่ไปหนองคายตอนนี้น้ำโขงเลยบ้านผมไปแล้วไปอยู่ที่นครพนมที่ที่พูดคุยกับพี่บินเมื่อวาน
เออ เออ
ไปอยู่ที่นครพนมที่น่าเป็นห่วงจุดต่อไปก็คืออุบลราชธานี
อ๋อ
เพราะว่าเป็นจุดสุดท้าย
อันนี้คือเข้มได้ลงไปดูพื้นที่มาด้วย
เข้มไปหนองคายมาครับจริงๆตั้งใจว่าจะลงไป เชียงรายจะจะไปแม่สายแต่ว่าตอนที่เข้มจะไปเนี่ยมันคือวันที่สิบสี่น้ำท่วมสนามบิน ไปไม่ได้ติดต่อพี่ๆไม่ได้เพราะว่าเราติดตามข่าวสารต่างๆที่ที่ออกมาแล้วมันมันดูน่าเป็นห่วง แล้วเราอยากลงไปช่วยเรามีกำลังเรามีแรงที่ที่พอจะช่วยเหลือพี่ๆได้ หรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เราก็อยากจะลงไปณเวลานั้นเลยอย่างเงี้ย
สภาพจิตใจชาวบ้านเขาเป็นยังไงบ้างครับ
คือหลายๆครอบครัวมีการเสียหายสูญเสีย แล้วก็ก็ก็น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คงอยู่ในขั้นตอนการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูใช่ครับน่าเป็นห่วงมากครับที่ที่ที่ภาคเหนือน่าเป็นห่วง
อือหือแต่น้ำโขงมันขึ้นเรื่อยๆไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ลงแล้วครับโชคดีที่ยังไม่มีพายุเข้ามาแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีมาอีกสองลูกก็ต้อง
เออลงแล้วใช่ไหม
เออ
ติดตามข่าวกันเรื่อยๆแหละครับว่าว่าจะมาหนักมาเบาแค่ไหน
อืมแล้วอย่างบ้านเราเราได้บอกคนที่บ้านยังไงให้เตรียมตัวเก็บของหรือว่า
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ขึ้นที่สูงเก็บของต้องต้องพยายามถ้าเกิดในช่วงเฝ้าระวังก็ต้องเอาของมีค่า เอาขึ้นที่สูงไว้ถ้าเกิดว่ายกขึ้นได้
โดยซึ่งโดยปกติแถวแถวบ้านบ้านของเข้มนี่
บ้านเออ ท่วมไหม
ท่วมไหม
ไม่ค่อยท่วมครับไม่ค่อยท่วมที่บึงกาฬจะจะน้อยมากจะขึ้นมาแป๊บเดียวแป๊บแป๊บแล้วก็ไปแป๊บแป๊บแล้วก็ผ่าน
มันมันห่างจากพื้นที่ที่ท่วมไกลแค่ไหนครับ
จากบ้านเข้มไปตัวจังหวัดก็ห้าสิบกิโลอยู่ครับ
เนาะ
ไกลไกล
ก็ไกล
ใช่ใช่บ้านเข้มจะเป็นแม่น้ำสงคราม
อืมเราเราเป็นห่วงทางบ้านไหมแต่ว่า
ที่ตอน
กับสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นห่วงเป็นห่วงทุกทุกๆพื้นที่เลยแหละครับที่บ้านก็คุณตาคุณยายขึ้นมาที่ที่อยู่ที่บ้านก็จะเป็นน้าก็ก็พยายามถามตลอดว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างน้ำขึ้นไหมถ้าเกิดว่ามีมีช่วงจังหวะไหนที่อยากให้เข้าไปช่วยต้องรีบบอกนะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพูดคุยกันตลอด
นะ โอเค
โอเคไหม โอเคนะ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
เดอะกองขอบคุณครับ
แล้วฉับเลยนะงง
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่
งงเลยเข้มมางง
ไม่จะถามว่าพี่นกอยู่ไหนเข้มเล่าถึง
ครับ
รู้แล้ว
เรียบร้อยอินเสิร์ตนิดนึงค่ะโอเค
ไปอินเสิร์ต